หน่วยที่ 1 พื้นฐานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ความหมายของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึง ระบบที่มีการนำเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างน้อย 2 เครื่อง มาทำการเชื่อมต่อกัน โดยใช้สื่อการในการนำพาสัญญาณ เช่น สายสัญญาณหรือคลื่นวิทยุเป็นต้น เพื่อทำให้คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่อง สามารถทำการแลกเปลี่ยนข้อมูลการประมวลผลร่วมกันได้ ระบบเครือข่ายย่อยในส่วนของผู้ใช้มีอะไรบ้าง 1. เครื่องแม่ข่ายที่ควบคุมเครือข่ายหรือโฮสต์คอมพิวเตอร์ 2. ตัวควบคุมเครื่องปลายทาง 3. เครื่องปลายทางหรือเทอร์มินอล ระบบเครือข่ายย่อยในส่วนของการสื่อสาร 1. โหนดเครือข่าย 2. ช่องทางสำหรับการสื่อสาร 3. อุปกรณ์สำหรับแปลงสัญญาณ จุดประสงค์การใช้ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 1. เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ระหว่างผู้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพ การแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ถือเป็นเหตุผลแรกเริ่มของการสร้างระบบเครือข่าย เนื่องจากในการทำงานนั้นผู้ใช้ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอยู่เสมอ 2. เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันได้ ในหน่วยงานต่างๆ สามารถใช้ฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์ที่อยู่ในระบบเครือข่ายเดียวกันร่วมกันได้ เช่น การใช้เครื่องพิมพ์ โดยทุกเครื่องในระบบเครือข่ายสามารถใช้เครื่องพิมพ์นั้นได้โดยไม่ต้องสลับกันใช้ เพียงเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายก็สามารถใช้เครื่องพิมพ์ร่วมกันได้ 3. เพื่อความประหยัด สิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งหลังจากสามารถรับส่งข้อมูลกันได้อย่างรวดเร็ว และใช้ทรัพยากรร่วมกัน คือองค์กรสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมาก เช่น การแชร์เครื่องพิมพ์ให้ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องพิมพ์หลาย ๆ เครื่อง การแชร์ซอฟต์แวร์ไม่จำเป็นต้องใช้ซอฟต์แวร์หลาย ๆ ชุด 4. เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยของระบบ องค์กรต่าง ๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหลายเครื่อง จำเป็นต้องใช้ระบบเครือข่าย เพื่อรับส่งข้อมูล หรือใช้การติดต่อสื่อสารในแต่ละฝ่าย ระบบเครือข่ายจะช่วยให้ผู้ดูแลจัดระบบได้ง่ายและสะดวกขึ้น 5 เพื่อช่วยลดขั้นตอนการทำงาน การให้บริการข้อมูลต่างๆบนเครือข่าย จะเป็นการลดขั้นตอนการทำงาน เนื่องจากการส่งข้อมูลที่เป็นเอกสาร ถ้ามีผู้รับจำนวนมาก ผู้ส่งต้องเสียเวลาในการส่งเอกสารมาก ถ้าเป็นส่งข้อมูลในระบบเครือข่าย ผู้ส่งอาจใช้วิธีการอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ ให้ผู้รับดาวน์โหลดไปใช้ 6 เพื่อความสะดวกในการสื่อสาร การเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทำให้ผู้ใช้องค์กรหรือหน่วยงานที่มีความสะดวกในการทำงานมากขึ้น มีการสื่อสารที่รวดเร็วตามแบบเวลาจริง ประโยชน์ของระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ด้านการบริการ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันมีช่องทางที่สามารถให้บริการผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ได้สะดวก ส่งผลให้การบริการต่างๆบนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้านการสื่อสารข้อมูลและการจัดการ ในแต่ละหน่วยงานจะแยกออกเป็นแต่ละฝ่าย แต่ละฝ่ายจะแยกออกไปตามขนาดของงาน เช่น โรงงานอุตสาหกรรม ห้างสรรพสินค้า และหน่วยงานของรัฐต่างๆ ด้านค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน การใช้ทรัพยากรร่วมกันในเครือข่ายช่วยทำให้ลดภาระค่าใช้จ่ายในหน่วยงาน นอกจากนี้ยังช่วยให้ผู้ใช้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งข้อมูลระหว่างหน่วยงาน ด้านธุรกิจการเงิน ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์มีบทบาทมากในการทำธุรกิจการเงิน เช่น การฝากถอนโอนเงินในเคาน์เตอร์ของธนาคาร การฝากถอนโอนเงินผ่านระบบ ATM ระบบอัตโนมัติ การลงทะเบียนเรียน การซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ การแลกเปลี่ยนข่าวสาร เนื่องจากในปัจจุบันสังคมเทคโนโลยีสารสนเทศได้เจริญก้าวหน้ามาก การติดต่อสื่อสารของระบบเครือข่ายก็เป็นไปได้อย่างรวดเร็ว โดยการใช้สื่อสารผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ด้านพัฒนาศึกษาค้นคว้า การเรียนการสอนของครูผู้สอนในปัจจุบันจะใช้การสอนในตำราเรียนอย่างเดียวไม่ได้ ครูผู้สอนจะต้องค้นคว้าข้อมูล และวิทยาการใหม่ๆ เพื่อให้สามารถนำความรู้มาถ่ายทอดให้ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการแพทย์ การแพทย์สมัยใหม่ในปัจจุบันได้มีการนำระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการบริการข้อมูลเพื่อรักษาผู้ป่วย มีการจัดเก็บประวัติของผู้ป่วยที่มารักษาในโรงพยาบาล ด้านความบันเทิง การนำระบบเครือข่ายมาใช้ในประโยชน์ด้านความบันเทิงนั้น นิยมใช้ประโยชน์จากเครือข่ายสังคมออนไลน์ผ่านยูทูบ ด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ปัจจุบันระบบเครือข่ายออนไลน์ มีประโยชน์ด้านการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ เช่นเดียวกับหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ หรือสื่ออื่น ๆ เพื่อใช้เป็นช่องทางการโฆษณาสินค้าและแนะนำบริษัท